สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ CHEVROLET COLORADO ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี 2014 นะครับ รุ่น Open Cab ครับ แคปเปิดได้ครับ เป็นเครื่อง 2,500 ดีเซลครับผม 6 เกียร์ครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดเร้าใจไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถ0 บาทไปเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถนะครับคันนี้นะครับ แข็งแกร่งทนทานคุ้มค่ากับการลงทุนมากเลยนะครับ และที่สำคัญราคาไม่แพงครับผม ตัวรถนะครับ สภาพเรียบร้อยเลยครับ สีไม่มีริ้วรอยเลยครับผม คันนี้นะครับ เป็นรถมือเดียวออกห้างนะครับผม รถบ้านมือเดียวออกห้างเลยครับ ไม่เคยบรรทุกหนักเลยครับ ลอนกระบะนะครับ ไม่เคยได้เจาะเลยครับ ไม่เคยบรรทุกหนักเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นรุ่น LT ครับผม ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับ สภาพสีนะครับ เงาฉ่ำทุกชิ้นเลยครับ ไม่มีริ้วรอยเลยครับผม มาพร้อมนะครับ กับยางใหม่ดอกเต็มๆแน่นๆ4เส้นไปเลยนะครับ ขับได้อีกหลายปีเลยครับผม และช่วงล่างนะครับ ไม่มีผุเลยครับ คุณลูกค้า เดิมๆทุกชิ้นจากโรงงานเลยครับ คัดซีสวยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันเลยนะครับ คันนี้นะครับ คุณลูกค้าเป็นรุ่นแคปเปิดได้นะครับ นี่เลยครับ แคปเปิดได้ครับ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายครับผม ภายในนะครับ จัดเต็มเลยครับ Full Option ครับผม ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยครับ และที่สำคัญครับ ใหม่มากครับ สะอาดมากครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีช้ำเลยครับผม ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น 6 เกียร์นะครับผม 6 เกียร์ครับคันนี้ รุ่นใหม่ Minor Change แล้วนะครับ เบาะแคปก็ใหม่มากเช่นกันครับ รถช้ำไม่ช้ำนะครับคุณลูกค้า ภายในนี่นะครับบ่งบอกได้ดีที่สุดเลยครับผม คันนี้นะครับไม่ช้ำเลยครับเจ้าของเดิมดูแลรักษาอย่างดีครับ และทางเราก็ดูแลรักษาอย่างดีเช่นกันครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณลูกค้าผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องด้วยเลยนะครับ จะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับว่าเพราะขนาดไหนครับผม ติดแล้วครับคุณลูกค้า ทีเดียวติดครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาชมเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่อง 2005 ดีเซลนะครับผม สุดประหยัดเลยครับผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ เสียงเครื่องฟังเพราะมากเลยครับผม ใหม่มากครับ และที่สำคัญนะครับคุณลูกค้า ผมรับประกันเลยนะครับ ไม่มีชนครับ ไม่มีน้ำท่วมครับผม เดิมทุกชิ้นเลยครับ ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม